เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ทีวีส่ง เดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ว้าว หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยจะบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป กับคนคนนี้ ตกเย็นต้องไปที่ผับไฮโซขับไปด้วยรถญี่ปุ่นคันโตก่อนนอนต้องมีเมสเสจพิมพ์บอกเธอว่านอนฝันดี อยากไปเรือเกินรีสอร์ทดีๆแล้วได้ตั๋วเครื่องบินไปอย่างฟรีๆอยากมีชีวิตใหม่ตรงเข้าไปที่ฟ้า ว่างวาย หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไปกับคนคนนี้ ก็มันรักจริงมาจากดวงใจไม่เคยสนใจลำบากยังไงก็เลยต้องมาพิสูจน์ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป กับหัวใจของคนคนนี้ No!
อ่ะสนุกมาวิ่งว่าวดีกว่า
โอ้โห นั่งว่าวก็แย่แล้วนะแค่วิ่งว่าวเด้อ จ้ะเฮ้เฮ้เฮ้จ้ะเฮ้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 จ้ะเฮ้ เละตุ้มเปะลาลาเละตุ้มเปะเอาเละตุ้มเปะลาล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 าเละตุ้มเปะ ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาฟอนละกระท่อมหน้าดอนเห็นหลังคาโดเดพักเว้นหลันวองอยู่กับน้องกลางนาละไปเด็ดยอดมาละกินกันหมุนเมไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องทองปลาตามรำคลองทมเถิดทมเทมารบนมนาละได้มาครึ่งชามละต้มใส่ใบมะขามกินกันข่วยเคน้ำพริกมีมะกอกละจิ้มดอกสะเดาละเข้าขัวราบเผาละใส่น้ำปลาพอเพเพสะโทนาวาละทำกันสองตุ่มละซุ่มไว้ในภูมิก็ไผ่ใบโพเพใบตักพอเล่นละกินคนละกระป๋องอาจนทีถ้าน้องเมาส่วนเมาเสเอาเละตุ้มเปลาลาเละตุ้มเปเอาเละตุ้มเปลาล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 าเละตุ้มเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ เมื่อครั้งแรกมีนางวิ่งว่าวแล้วจำได้ไหมเราก็ทุ่มหัวเรให้พี่คนวิ่งนะอีนางคนส่งพอถึงสายทองก็ติดลมทมเทพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเอาจนได้สายว่าวละพันกันหมุนเมที่เคยนำนางละฟังเสียงธนูละเสียงดังเข้าหูยามรมหันเห ว่าวผู้ละธนูใบลาละเสียงดังสนั่นละมีมนต์มีเสน่ห์เดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดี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 เดินเดินเดิน ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ หน้าหนาวนอนลานพากันนอนหลับเลยมาหนึ่งวาดภาพเอามาขังบุพเพบางคำบางคืนแล้วก็นอนตาแข็งชวนหลอนนอนตาแข็งแล้วดูดาวมีตะเค ดาวตะเคละหัวเรดงตะแคงระตะวันไก่แจงมันเป็นเรื่องจำเจโอ้วาวหมดรงก็จะอวยหัวรงเราต้องวิ่งดงทงเอาจนเอวนี่ก็เทพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาจนว่าวตกซักหัวปักดินเดเอาหวนมาคิดนะว่าชีวิตคนเรานี่มันขายกันก็ว่าวมีว่อนมีเวเวลามีลมนี่ก็เชิงขึ้นลอยเวลาลมหน่อยนี่ก็หมดเสน่ห์เวลาเงินจ้างพวกนางนี่ก็จางแม้แต่คนรักมันยังมารวนเลไม่มีหน้าไหนจะมาใหญ่ยืนยงมีขึ้นมีลงเหมือนกับลำน้ำทะเลเอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดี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 เดินเดินเดิน ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ
เฮ้ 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 โอ้จับมือได้นะคะไม่กัด จ้าจ้าดีดาดีดาดีดาจ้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 าดีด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 ีดา จ้าจ้าดีดาดีดาดาดาดีดา
รักเอ่ยรักเอ่ย
ใจเย็นพี่
เคยดูผู้คนรักกัน
เหมือนเขากลัวนักร้องยังไงก็ไม่รู้
ได้แต่มอง คนเรานั้น
ไม่เป็นไรเราจับฉีดยาหมดแล้ว
ยิ่งเห็นแล้วฉันไม่เข้าใจไม่มีเหตุผล ที่ชัดเจนอะไรมันดีไม่ดีไม่เคยมองเห็น ก็แบบนี้ รักเราสุขอย่างนั้นรักเราเจ็บอย่างนี้เรายังไง รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนที่จะตั้งให้ใจ
รักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินหากันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนใจตาใคร ฉันไม่เข้าใจ ไม่ก็รักใครละกัน
เมื่อเธอสนใจ จะชวนเราให้ร้องรักกัน ฉันแค่ขอ ให้ตอบฉัน ว่ารักแท้ นั้นที่อะไร ถ้ามีเหตุผล ชัดเจนทำไมเราควรรักกันถ้าฟังดูแล้วมันสร้างสรรค์ ฉันก็อยากจะรู้ฉันก็อยากจะรักดูสักที รักแท้เราทำอะไร
ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดี
รักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้ใจ
รักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินทางกันกูคิดซึ่งกันและกันไม่สนใจตาใคร ซึ่งฉันไม่เข้าใจ ไม่ก็รักใครละกัน
รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดี
รักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์โอ้โห มือเดียวนี่แบ่งๆกันจับก็ได้
ใจเย็นๆครับ
ต้องเดินทางกันกูคิดซึ่งกันและกันไม่สนใจตาใคร
ซึ่งฉันไม่เข้าใจไม่ขอรักใครละกัน
จ้าจ้าดีดาดีดาดีดาจ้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 าดีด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 ีดา
จ้าจ้าดีดาดีดาดาดาดีดาดา
จ้าจ้าดีดาดีดาดีดาจ้าจ้า
จ้าจ้าดีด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 ีดา จ้าจ้าดีดาดีดาดาดาดีดาดา
โอ้โห เอ๊ะ
จ้า มอบให้กับผู้ชายที่รักสนุกแล้วกันนะฮะ
สนุกทั้งหลายนะ เย้
ในค่ำคืนที่มีแสงไฟสลัวผู้คนมากมายที่วุ่นวายส่งผลต่อใจของคนที่มันเขียว โลกเป็นของเรา อยู่พัฒกันคงฉันและเธอเพียงแค่ในพริบตาเอาเรามาไว้ในความมืดมนสับสนค้นหาทางออกจะไม่เจอสักที ใจของเธอที่มีเจ้าของไม่ได้จะจองไม่ว่าสักคำจึงปล่อยให้ตัวไปใจไปกับเธอเธอบอกเธอรักสนุกแต่ไม่อยากผูกพันเรื่องเธอกับฉันคืนนี้ไม่คิดว่ามันจะฝันได้ไหมเธอนั้นไม่อยากจะผูกเพราะว่ามีเจ้าของหัวใจสนุกกันต่อได้ไหมเจ้าของหัวใจไม่รู้อยู่แล้วรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน โอ้โอ้ แล้วก็มีสายตาที่มองเข้ามามันหลงมันไหวมันซึ้งใจส่งผลต่อให้ฉันเป็นแค่ตัวผ่อนคลายที่เด็กก็ให้คุณต้องการของฉันและเธอเพียงแค่ในพริบตาเธอเดินเข้ามาจับมือทักทายไม่คิดให้จบเรื่องเลยแบบนี้มันก็เร็วเกินไป จะรู้เธอมีเจ้าของมาจับมาจ้องมาแอบนอกใจคงไม่ไปตัวปล่อยใจกับเธอเพราะเธอคือรักสนุกแต่ไม่อยากผูกพันเรื่องเธอกับฉันคืนนี้ไม่คิดว่ามันแค่ฝันได้ไหมเธอนั้นไม่อยากจะผูกเพราะว่ามีเจ้าของหัวใจสนุกกันต่อได้ไหมเจ้าของหัวใจไม่รู้อยู่แล้วเพราะเธอคือรักสนุกแต่ไม่อยากให้มารักกันเธอคิดจะผูกจะพันโนจะแต่โนเธอมีแฟนแล้วเจ้าของหัวใจไม่อยู่รู้ละเลยคงไม่มีแมวโอเคเธอมีแฟนแล้วไม่ต้องมาคิดที่มันเป็นทุกข์รักสนุกแต่ไม่ผูกพัน โอ้ ซาดา ชาดิชาดิดาวชาดิดาดิดาดิดาวดินาดินาดิดาดิดาดินาดินาดินา เพียงแค่ในพริบตาเอาเรื่องมันไว้ในความมืดมนสับสนค้นหาทางออกยังไม่เจอสักที ใจของเธอที่มีเจ้าของมาที่จองไม่พ้นสักคำจึงปล่อยให้เธอไปใจให้ไปกับเธอเพราะเธอคือรักสนุกแต่ไม่อยากผูกพันเรื่องเธอกับฉันคืนนี้ไม่คิดว่ามันจะฝันได้ไหมเธอนั้นไม่อยากจะผูกเพราะว่ามีเจ้าของหัวใจสนุกกันต่อได้ไหมเจ้าของหัวใจไม่รู้อยู่แล้วเพราะเธอคือรักสนุกแต่ไม่อยากให้มารักกันเธอคิดจะผูกจะพันโนจะแต่โนเธอมีแฟนแล้วเจ้าของหัวใจไม่อยู่รู้ละเลยคงไม่มีแมวโอเคเธอมีแฟนแล้วไม่ต้องไปคิดที่มันเป็นทุกข์รักสนุกแต่ไม่ผูกพัน โอ้โอ้ yeah โอ้โอ้ รักกัน เพราะเธอคือรักสนุกเราไม่คิดว่าเธอจะผูกพันแล้วเธอกับฉันก็ไม่คิดว่ามัน ฉันจะได้จะบอกว่าเธอนี่จะของใจรักสนุกแต่ไม่ผูกพัน